อิหยังเนี่ย นิดหน่อยลงรูปไปเที่ยวอีกแล้ว เป็นหยังชีวิตเขาคือดีแท้วะ ได้ไปเที่ยวดู๋ ได้เสื้อผ้าใหม่ใหม่ แม่ ขอเงินแหน่ อยากได้เสื้อผ้าใหม่
แม่บ่ทันได้มีเลย ช่วงนี้แม่บ่มีงานรับจ้าง
โอ๊ย จักอิหยังบุแม่ ขอยามใดก็มีแต่ว่าบ่มีบ่มี ที่แม่คนอื่นเขาคือมีให้ลูกเขาดีแท้ บ่รู้ล่ะ ถ้าแม่บ่ให้เงินหนู หนูสิบ่ไปโรงเรียน ใส่แม่เงินน่ะ ถ้าแม่บ่ให้หนูบ่ไปโรงเรียนแท้
ประหยัดใช้แหน่นะลูก
ส่ำนี้มันสิไปพออิหยังแม่
แม่ไปรับจ้างได้ส่ำนี้ล่ะลูก
เอาสีนี้นะอิงงามดี
อืม
เฮ็ดหยังกันอยู่
กำลังช่วยนิดหน่อยเลือกสีกระเป๋าอยู่น่ะ
สิซื้อกระเป๋าใหม่อีกแล้วตินิดหน่อย
แม่นพอดีแม่สิซื้อเป็นของขวัญวันเกิดนะ สรุปเอาสีนี้นะอิง
อืม สีนี้แหละ แล้วอาทิตย์นี้สิไปเที่ยวไสอะ
บ่รู้อะหัวหินมั้ง
แม่ ขอเงินแหน่ อยากได้กระเป๋าใหม่เสื้อผ้าใหม่
แม่บ่มีเงินดอกลูก ช่วงนี้งานรับจ้างแม่มันน้อย แม่ก็บ่ค่อยสบายนำ
เป็นหยังแม่คือบ่มีอิหยังจักอย่าง เบิ่งหมู่หนูดู เขาอยากได้หยังใหม่เขาก็ได้ พ่อแม่เขาก็พาไปเที่ยว แล้วหนูมีหยังนำเขาบ่ บ้านก็จนจน แม่คือเฮ็ดให้หนูมีคือเขาบ่ได้ ขอหยังก็บ่เคยได้จักอย่าง แม่เด้อแม่ ตั๋วว่าแต่บ่มีเงิน ที่แท้ก็ลักเอาเสี่ยงไว้ ซั้นเงินนี้ขอไปซื้อเสื้อผ้าก่อนเด้อ
หลิวถือหยังมาน่ะลูก
ก็ถือถุงเสื้อผ้าใหม่ตัวแม่
เอาเงินมาแต่ไสซื้อ หรือเอาเงินในกระเป๋าแม่ไป เงินแม่เสีย
เป็นหยังไสแม่บอกว่าบ่มีเงิน แล้วนี่อิหยังคือเอาหลักเสี่ยงไว้
เงินนั้นแม่ไว้จ่ายค่ายานะลูก เงินก้อนสุดท้ายแม่แล้ว
โอ๊ยแม่ สาว่าค่ายามันสิเป็นอิหยังหลายปานนั้น ก็บ่เห็นสิเป็นหยังหลายเดะล่ะ เดี๋ยวแม่นะก็ค่อยไปหาเอาใหม่ เงินนี่หนูขอไปซื้อเสื้อผ้าก่อน
เอาน้องหลิว แม่ไปไสจ้า
อ๋อบ่รู้คือกันจ้ะ เห็นเลาออกไปแต่มื้อเช้านี้แล้ว พี่มีหยังนำเลาบ่จ้ะ
โอ๊ยบ่มีหยังดอก ว่าสิถามข่าวเลาซื่อๆอะเลาเป็นจั่งใดแหน่ มื้อนั้นก็เห็นเลาไปหาหมออะ ช่วงนี้น้องก็ดูแลเลาดีๆแหน่เด้อ
พี่หมายถึงอิหยังจ๊ะ
เออ ก็หมอบอกว่าเลาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายบ่แม่นติ พี่เห็นเลาเฮ็ดหน้าเศร้าคือหยังนี่ พี่เลยสิมาถามข่าวเลาเบิ่งอะ ซั้นพี่กลับก่อนเด้อ เดี๋ยวมื้อหลังพี่มาถามข่าวเลาใหม่
แม่ แม่สิปิดบังหนูอีกโดนบ่
ปิดบังเรื่องหยังลูก
ก็เรื่องที่แม่ป่วยหนักนั่นเดะ แม่ป่วยหนักขนาดนี้แม่คือบ่บอกหนู ถ้าหนูบ่รู้เองนะ แม่ก็บ่คิดสิบอกหนูเลยแม่นบ่
แม่ขอโทษลูกที่ปิดบัง แม่แค่บ่อยากให้ลูกคิดอิหยังหลาย
หนูบ่แม่นติที่เป็นฝ่ายต้องขอโทษแม่ ที่หนูด่าแม่แล้วก็คอยบังคับแม่หาเงินมาให้ ทั้งๆที่โตแม่ก็ป่วย แต่แม่ก็ยังฝืนไปหาเงินมาให้หนู หนูขอโทษอีหลีเด้อแม่
บ่เป็นหยังดอกลูก เพื่อลูกแม่แม่เต็มใจเฮ็ดให้เสมอล่ะลูก แม่ผิดเองล่ะลูก ที่เฮ็ดให้ลูกมีคือคนอื่นเขาบ่ได้
หนูขอโทษเด้อแม่ที่ผ่านมาที่หนูคอยเฮ็ดบ่ดีกับแม่มาตลอดเลย ต่อไปนี้แม่บ่ต้องพยายามเฮ็ดหยังให้หนูแล้วเด้อ ต่อไปนี้หนูสิเป็นฝ่ายเฮ็ดให้แม่เอง หนูสิไปรับจ้างมาไว้ค่ารักษาของแม่เอง หนูผิดไปแล้ว หนูขอโทษอีหลีเด้อแม่
บ่เป็นหยังหรอกลูก แม่บ่เคยเครียดอิหยังให้ลูกเลย แม่ให้อภัยลูกเสมอล่ะ มาแล้วติลูก เมื่อยบ่
บ่เมื่อยดอกแม่ แล้วแม่เป็นจั่งใดแหน่
บ่เป็นหยังดอกลูก
เงินนี่แม่เอาไว้ไปหาหมอเด้อ หนูขอโทษที่หนูเคยเอาเงินแม่ไป มื้อนี้หนูเอามาคืนแล้วเด้อ ต่อไปนี้หนูสิเป็นลูกที่ดีของแม่เด้อ
ส่ำนี้แม่ก็ดีใจแล้วลูก ขอบใจหลายๆเด้อ แม่ฮักลูกเด้อ